สวัสดีค่ะ ชื่ออิ๋วนะคะ มาจาก Samsung Brand Shop สาขาพิจิตรนะคะ วันนี้อิ๋วจะมาบอก สาม ฟีเจอร์นะคะ ในตัว Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องกล้องนะคะ อันดับแรกนี้ต้องบอกว่าสุดๆเลยนะคะ ในตัวกล้องเนาะ เพราะว่า เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี นะคะ ให้กล้องมาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านเลยนะคะ แล้วก็สเปคซูมถึง หนึ่งร้อย เท่า สามารถซูมไกลได้ถึง หนึ่งร้อย เท่า ตึกต่อตึกเลยนะคะ และตัวนี้นะคะยังให้มา Night Photography นะคะ ซึ่งเวลาที่ลูกค้าถ่ายภาพนะคะ รับรองเลยว่าแม้พื้นที่แสงน้อยเนาะ แสงน้อยนะคะ หรือเวลาที่ถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ภาพนั้นมีการแบบว่า กระทบแสงนะคะ จะทำให้ ภาพยังมีความคมชัดนะคะ โดยที่ไม่สูญเสียรายละเอียดเลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า Night Photography ต้องเหมาะมากสำหรับลูกค้าที่ชอบนะคะ ในการถ่ายภาพเลยนะคะ ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ สอง ตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra นะคะ ให้แบตเตอรี่นะคะมาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เนาะ มาคู่กับ ซี พี ยู นะคะ ที่เป็น Snapdragon นะคะ ตัวนี้ต้องบอกลูกค้าเลยว่า ประหยัดพลังงานมากนะคะ ชิปเล็กแค่ ห้า นาโนเมตรเองนะคะ ให้แบตเตอรี่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยนะคะ การประมวลผลรับรองเลยว่าใช้งานได้ยาวนานเลยนะคะ และ สาม ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นตัวของ S Pen นะคะ ของปากกาที่มาคู่กับนะคะ ตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี เป็นคู่หูดูโอนะคะ กันมาเลยเนาะ ตัว ปากกา เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี นะคะ ตัวนี้คือสมมุติว่าจะช่วยให้ลูกค้าค่ะ ทั้งทำงานถ่ายภาพ และช่วยให้ชีวิตประจำวันของลูกค้าค่ะง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ลูกค้าทำงานจะทำให้การจดบันทึกหรือขณะประชุมนะคะ สามารถเขียนงานนะคะได้เลยนะคะ ก็แบ่งหน้าจอนะคะ แล้วก็ทำการเขียนงานเนี้ยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะประชุมงานด้วยนะคะ ทำให้เวลาที่ลูกค้าใช้งานรู้สึกสะดวกสบายมากขึ้นเนาะ แล้วก็ถ้าลูกค้าค่ะถ่ายภาพนะคะ ก็สามารถที่จะกดชัตเตอร์นะคะที่ S Pen ได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะของตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี นะคะ ก็สามารถติดต่อที่ Samsung Brand Shop สาขาพิจิตรนะคะ ติดต่ออยู่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่พอแค่นั้นเนาะ ลูกค้าก็สามารถเอาเครื่องเก่ามาแลกเป็นเครื่องใหม่ได้เลยนะคะ รับรองเลยว่าลูกค้านะคะจะได้ตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี ที่ตอบโจทย์ของลูกค้าได้ดีมากกว่าเดิมด้วยนะคะ วันนี้นะคะอิ๋วก็จะมาบอกถึง สาม ฟีเจอร์นะคะ แค่ สาม ฟีเจอร์นะคะ ยังดีขนาดนี้แล้ว ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนใจซื้อกับ อิ๋วแน่นอนเนาะ เพราะว่าตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี นะคะ สามารถตอบโจทย์ของลูกค้านะคะได้ดีแน่นอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานนะคะ ทำงานได้เลยเนาะ ไม่ว่าลูกค้าจะประชุมนะคะ หรือลูกค้าจะท่องโซเชียลเนาะ ไม่ว่าจะเป็นดู YouTube นะคะ หรือ ถ่ายภาพนะคะ ลูกค้าชอบถ่ายภาพนะคะ อาจจะถ่ายรูปลงปกนิตยสารหรือสามารถทำคอนเทนต์นะคะ ลง YouTube ได้เลย ถ้าสนใจก็ติดต่ออิ๋วด้านนี้นะคะ ได้เลยนะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่นะคะ ศูนย์ Samsung สาขาแบรนด์ช็อปท็อปพลาซ่าพิจิตรนะคะ ติดต่อกับอิ๋วได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ